วิธีดูว่าเราสมัคร Facebook ด้วยเบอร์มือถือหรืออีเมล หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากคุณผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง Tip and Trick for You ด้วยนะครับ โอเค อันดับแรกเข้าไปที่ Facebook แตะที่รูปโปรไฟล์ที่มี 3 ขีดเล็กๆ อยู่ด้านในมุมบนขวามือ แตะสัญลักษณ์รูปฟันเฟือง แตะคำว่าดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี ปัดขึ้นเล็กน้อย ในหัวข้อการตั้งค่าบัญชี ให้มาแตะคำว่ารายละเอียดส่วนตัว แตะคำว่าข้อมูลติดต่อ และนี่ก็คืออีเมลที่ผมสมัครกับ Facebook เอาไว้นั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเบอร์โทรที่ผมเพิ่มขึ้นมาที่หลังนะครับ รวมไปถึงอีเมลสำรอง แล้วก็เบอร์โทรอีกหนึ่งเบอร์โทรทำไมผมจึงต้องเพิ่มบัญชีอีเมลหรือว่าเบอร์โทรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าในกรณีที่อีเมลหลักของผมนี้เกิดปัญหาใช้งานไม่ได้ หรือล็อกอินเข้าสู่ Facebook ไม่ได้ ผมก็จะใช้เบอร์โทรรวมไปถึงอีเมลสำรอง แล้วก็เบอร์โทรสำรองในการเข้าใช้ล็อกอินเพื่อเข้าสู่บัญชี Facebook นั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากจะได้เบอร์โทรหรือว่าอีเมลเพิ่มเติมอีก เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยแตะไปที่เพิ่มผู้ติดต่อใหม่แตะตรงนี้เลย ถ้าเราจะอยากจะเพิ่มหมายเลขเบอร์โทรใหม่นะครับ เพิ่มเติมเราก็แตะไปที่เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มือถือ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้อีเมลเพิ่มเติม เราก็แตะว่าเพิ่มอีเมลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือวิธีดูว่าเราสมัคร Facebook ด้วยเบอร์โทรหรือว่าอีเมลนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ